ครับวันนี้สี่พรรคร่วมรัฐบาล ได้มาหารือ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ การจัดการเลือกตั้งของกกตนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวจะมี คำแถลงของสี่พรรคร่วมนะครับ ก่อนอื่นก็อยากให้ท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้ สื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนครับ เชิญครับท่านครับ
ท่านหัวหน้าพรรคการเมืองทั้งสี่พรรคนะครับที่ร่วมรัฐบาล กราบเรียนสื่อมวลชนที่เคารพรักครับ โดยปกติสี่พรรคการเมืองก็ได้มีการ รับประทานอาหารร่วมกันและก็หารือร่วมกันโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีสถานการณ์ทางการเมืองนะครับเราก็ยังได้ หารือกันอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เรากำลังเป็นห่วงและกังวลอยู่ในปัจจุบันขณะนี้ก็คือว่าการดำเนินการเลือกตั้งนะครับยังไม่แล้วเสร็จลุล่วงนะครับ ขณะนี้ก็ล่วงเข้ามาจนเกือบจะครบสามสิบวันแล้วนะครับนับตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันเลือกตั้ง นะครับทั้งสี่พรรคก็ได้หารือกันและเห็นว่า ในในฐานะที่เราเองต้องรับผิดชอบดำเนินการในการทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็จะลุล่วงไปเมื่อสามารถที่จะจัดหาจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมาได้ขณะนี้ใกล้เวลาที่จะครบสามสิบวันซึ่งจะมีการจัดเลือกตั้งให้ครบถ้วนและให้เปิดสภาได้ โดยมุ่งหวังที่จะให้เกิดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง กกต.เองยังไม่ได้ดำเนินการให้เห็นว่าจะสามารถลุล่วงไปได้อย่างไรเราสี่พรรคการเมืองที่ได้หารือกันและเห็นว่าเราน่าจะมีจุดยืนร่วมกันในการที่จะเรียกร้องขอให้กกต.ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างครบถ้วนนะครับและเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะเปิดสภาและก็ให้มีรัฐบาลได้อย่างอย่างอย่างรวดเร็วนะครับตามกรอบเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้และก็เพื่อสามารถจะแก้ไขปัญหาและก็บริหารประเทศให้ได้เกิดความ ลุล่วงไปนะครับก็จะกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นตัวแทนของพรรคร่วมได้อ่านแถลงการร่วมและก็ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องขอให้จัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เรียนคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดการเลือกตั้งทั่วไป ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และปรากฏว่ามีหลายเขตที่ผู้สมัครไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ ประชาชนไม่สามารถลงคะแนนในการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และหลายเขตเลือกตั้งประชาชนไม่สามารถลงคะแนนในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ ข้าพเจ้าตัวแทนพรรคการเมืองดังมีในรายนาม ข้างท้ายนี้ ขอเรียนว่าการดำเนินการจัดการเลือกตั้งไปเลือกตั้งไม่แล้วเสร็จ ในหลายกรณีดังกล่าวถือเป็นหน้าที่ของกกต.ตามรัฐธรรมนูญ และกฎหมายเลือกตั้งที่จะต้องดำเนินการให้มีการเลือกตั้งในเขตดังกล่าวให้แล้วเสร็จ ทั้งนี้ เพื่อให้ทันการจัดให้มีการเปิดประชุมรัฐสภาให้ได้ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันเลือกตั้งตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญ และตามมาตรา แปด ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง ดังนั้น จากการที่กกต.เคยมีข้อเสนอ จะจัดการเลือกตั้งทดแทนและชดเชย ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับเขตเลือกตั้งที่ไม่อาจลงเลือกตั้งได้ ถือเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โดยชัดแจ้ง อีกทั้งการว่างเว้น ไม่มีรัฐบาลเป็นเวลานาน จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศอย่างมากมาย โดยเฉพาะความเสียหายทางเศรษฐกิจ เช่น การเบิกจ่ายงบประมาณ การอนุมัติโครงการ การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ อีกทั้งยังกระทบต่อความน่าเชื่อถือของประเทศ และความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ รวมทั้งไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที เช่น กรณีการจ่ายเงินจำนำข้าวให้ชาวนา ข้าพเจ้าในฐานะตัวแทนพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล รักษาการ ที่ลงนามข้างท้ายหนังสือนี้ ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารประเทศตามกรอบรัฐธรรมนูญ ขอเรียกร้อง ขอให้กกต.ใช้อำนาจจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการเลือกตั้งใน ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้ง ที่รับสมัครไม่ได้ ซึ่งกกต.มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายเลือกตั้ง ในการดำเนินการจัดให้มีการเลือกตั้งอยู่แล้ว ดังนั้น จึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องตราพระราชกฤษฎีกาขึ้นใหม่ เพื่อดำเนินการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งดังกล่าว ขอแสดงความนับถือลงนามโดยหัวหน้าพรรคทั้งสี่ครับ
ตอบคำถามก่อนก็ได้มั้ง ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ